หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย ไม่ได้อะไร เสียงใครมันแลบแลบ
เพราะตั้ง8 คนแม่จะอยู่ยังไงล่ะครับ
แกคงต้านไม่ไหวเนาะ
ใช่ครับ
แกมาใจเย็น
อ๋อ
ใจเย็นนะแม่ตาย
ใช่ครับ
นางจ๋าแม่ตาย
อะไรนะ
แม่ตาย
แม่ผมตายแล้วเหรอ
เออ เอาเป็นอะไรอ่ะ
เออ เสียใจเลย
จะพูดอะไรสะเทือนใจ
พูดอะไรสะเทือนใจไม่ได้เลย
ไม่ได้
จิตใจอ่อนไหว
เดี๋ยวอ่อนไหวมาพูดเรื่องตายไม่ได้นะ
อะไรพ่อเขาละพ่อ
พ่อมันก็ตาย
พ่อตาย
อะไรนะ
พ่อตาย
พ่อนโมตายแล้ว
เออ
โอ้ร้องไห้เลย
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่จะอ่อนไหว
เออ
แต่รู้ว่าพ่อแม่ตายมันร้องไห้
เอาก็มันเป็นอย่างนี้แหละธรรมดาโลกรักโลกโกรธหลง
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เลี้ยงมาแต่เด็กแล้วหลวงตาเป็นอะไรบ้างตอนนี้
ช่วงนี้เหรอ ช่วงนี้น่าจะเป็นเบาหวานนะ
เป็นเบาหวาน
เบาหวาน
โอ้เป็นเบาหวานก็อยู่ได้ไม่นานแล้วนะ เป็นเบาหวานได้หลวงตาก็ตายนะ
อะไรนะ
หลวงตาก็จะตาย
เดี๋ยวหลวงตาจะตาย
เออ
น่าสงสาร โอ้โหฟันเหลืองจ้ะ ฮะ อะไรอ่ะ กูเป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
กูตาย
เดี๋ยวหลวงตาก็ตาย
โอ้โห โอ้ก็เลยขนาดนั้น
นะโม
ไอ้หมอไอ้หมอหายใจไม่ออก
รัก รักษาได้รักษาได้ท่านหลวงตา
จะตายแล้วหมอเนี่ย
ต้องโอบแรงๆโอ้โห
ต้องโอ
ไอ้หมอเอาอะไรมาไม่เอา
เตรียมของอะไรให้พร้อม
ไอ้กัดของลูก
จบเลย
เอาเล่นพี่เลนอ่ะไอ้กุมาร
เหลือตาพูดไปก่อน ไอ้ของห่างๆร่วงไปแล้ว
โอ้ยมีทำอุปกรณ์ร่วง
ของขัง ของขังกระโดด
ไอ้หนูหมูตายแล้ว
อะไรนะ
หมูตาย
หมูตายแล้วต้องไปเก็บ
เออ
อันนี้เป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะ
เนี่ยเหรอ
อะไร
ไอ้โม เจ้าภาพ
ระหว่างรอนะโม
ครับ
ในระหว่างรอหลานฉันเก็บของแกลำมโนราโชว์หน่อย
มีปีก
ก็ผม มันเป็นชุดของผม
อ๋อเป็นชุด
นี่ไม่ติดเป็นพระจะตบไปหัวทิ่มเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ
ไอ้หนูนี่อะไรอ่ะ
มาเป็นคอนวอยเลยทีนี้
เนี่ย อะไรอ่ะ
เอาอะไรกันนะหยิบอะไรมาเล่นอีกได้ไอ้หนูเอ้ย
อันนี้เป็นหมูมิเตอร์ครับผม
นะ
หมูเทอร์โมมิเตอร์
รู้ว่ามางานแต่งนี่นโมก็ต้องเตรียมมาด้วยนะครับผม
มันใช้งานยังไงอ่ะ
เอานี้ใช้วัดผู้หญิงว่าแบบว่ามีผัวหรือยังหรือยังไม่มีอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าหมูลงเบ่งครับผม
หมูลงเด็ก
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเมื่อกี้ที่ใครจะรู้ว่าใคร
ถ้าร้องดังนี่แสดงว่าโสดครับผม
อ๋อร้องดังแสดงว่าโสด
ใช่
ยังใช้งานได้ไหนลองจี้ดิจี้ชุดชมพูอยู่
ชุดชมพูเหรออ๋อผู้หญิงคนเนี้ยเหรอ
เออลองจี้ อุ้ย
เนี่ยหลวงตาชอบตรงนี้แหละ
ไอ้ทีลองจี้อีกทีดิ
เออที่เป็นไง
โอ้โห
มันร้องสุดเสียงเลยอะ
แสดงว่ายังไม่มีแฟนครับผม
มีสองอย่าง
ยังไง
ยังไม่มีแฟนกับไม่ค่อยได้ใช้
เหรอ
แล้วไอ้ที่เจ๊ชุดเขียวไหม
เจ๊เขียว
เจ๊ชุดเขียวอะ
ไอ้ที่เจ๊ชุดเขียว
โอ้โห
โห
โอ้น่ะมึงจี้ได้สองคนเลยแหละ
เฮ้ยหลวงตาช่วยมาหน่อยครับ
หน่อย
อะไรอ่ะ
ทำไมเด็กหัวไปทิ่มอยู่นั่นเห็นตูด
ที่ผายนมเขา
นั่นนม
โอ้โห
อย่าให้อาตมามองเดี๋ยวอาตมาอาบัติ
ไหนลองจู้ที่จู้
เออไหนลองตรวจสิ
อุ้ย เบากว่าเมื่อกี้
อันนี้ใช้มั่งไม่ได้ใช้มั่งครับผม
อ๋อ ใช้มั่งไม่ใช้
ไหนลอง
ถูกต้อง
จี้จี้ตอนชุดทองนี่ดิ
อ๋อนี่เจ้าภาพเลยครับเนี่ย
อาจจะภาพใหญ่นะ
อ๋อ ได้ครับ
เออเจ๊จี้ครับ
โอ้โห
โอ้ดีไหมเสียงยังกระทบสิวบ้าง
นี่ติดดวงตั้งห้าหัวแล้วก็เดินหลุด
ตดอย่างนี้ขี้ไม่พ้นตูดเลย
แน่ ไหนลองจู้หลวงตาบ้างดิ
โอ้ยหลวงตาก่อนที่จู้หลวงตาไปเช็คขี้หลวงตาก่อนหลวงตาขี้เต็มตูดหมดแล้วเนี่ยหลวงตาขี้ไม่รู้สึกตัวแล้ว
อยาก
กูว่ามึงจะตดจริงมั้ง
นะเนี่ย
ฉันอยากรู้เหมือนกันฉันอยู่กับเขา
เอออยู่กับเขาเหรอ
เชิญเลยพี่หมี
อาราธนาอะไรจ้ะ
กระทม
เกียว
อาราธนาเลยนะครับ
นะโมมาครับผมมาแน่นอนเลยครับผม
กี่โมงหายกูไม่ได้เรียกมึง
โอ้โหเสียงดังลั่นวัดผมไม่เรียกไงครับพี่
ขออาราธนา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
แหมเสียงดีจริงนะอีดอก
ดอกอะไร
จริง
เป็นอ่าง
มาอยู่มาอยู่ สูงเข้ามายังไม้หักขวางทางตีหัวพระ เนื้อ มาอยู่มาอยู่ สูงเข้ามาเย็นพระมาเองเขาเรียกว่าพระตะกา
คนละเลย
ยังไม่ได้แดกของมันเลย
น้ำขิงกับแก้ว เชิญ
เตรียมรับศีลได้คุณโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหน
มาด้วยเป็นหางแมวเลยนะครับนะโม
<laughs> ป่าหน้าป่านูห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิงกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
รึมรำรึมรำรึมรำ
อาทินาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับจะพึ่งไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
รึมรำรึมรำรึมรำ
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไป เถิงบองเถิงบอง
รึมรำรึมรำรึมรำ
มุสาห้ามไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตำร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
รึมรำรึมรำรึมรำ
สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อข้าวนะกินไม่ได้ ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่ แดกให้หลากพัง
รึมรำรึมรำรึมรำ
ทุกกติยามปีมียามเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์
สาธุ
ตาติยามปีกัตมาสีลังวิโส ทะเยโม
สาธุ
นิมนต์พระชุดนี้แถมการร้องและ การรำอีกหนึ่ง
หลวงตามีลำด้วยเหรอ ดีจังเลยเนาะ
หน้าหวานมากเลยพระองค์นี้
โอ้เจ้ากล้วยไม้ เอ่ย
เอาใครเอ่ย
แต่ก่อนที่เคยเป็นกล้วยไม้ไทย คิดจะเด็ดมาแต้มลง ใจ ชมก็เชิญไพร เด็ดทีทิ้งทีแตกกิ่งแตกใบเออ เออเออเออ เออ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
โอ้
ไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ หน้ามึงไม่โกรธ ไม่มีลิเกหน้าเดียว
ใจดี เออไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนเจ้าชู้
เจอจะไป
มันมองงั้นน่ะ
เออกูถามจริงๆมึงไม่กระพริบตาบ้างเหรอวะ
ไอ้นี่ไงเขาโดนไฟไหม้โดนไฟคลอก
อ๋อโดนไฟคลอก
โดนไฟคลอกเลยเป็นอย่างนี้อ่ะ รับศีลแล้วเดี๋ยวนิมนต์องค์สองขึ้นสักเกเลย
นะ
อะไรขึ้นสเทไง
ประชุมเทวดา
ประชุมที่ไหนไม่ใช่สภา น่าจะขอยาสีฟันเจ้าภาพ ขอสักลังนึง แต่นี่จะใช้วิตามินแล้วเป็นวิตามิน มาโปะให้เฮียเลี้ยวคนนั้นแล้ว นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ขอแทนแมนอย่างเดียว ตลับปัดไปไหนตลับปัดไปตลับ ช่วยกันนะแทนแมนนะ แทนแมน
เต่าเต่า เต่าเนี่ย ชอบอ่ะ
เอาสลับ
ชอบ
มาสลับกันเนี่ย
ตายตาย เอารั่วรั่วแล้วรั่วรั่วรั่วหมดแล้วรั่วหมดแล้ว กีตาร์รั่วรั่วไปแล้วครับ
เดินตามเดินคล่องๆเดินเก็บ เก็บ จะได้ใช้
เต่าเต่า
อันนี้ไม่ใช่น่ากลัว
อ้าวแล้วอยู่ไหนอ่ะ
จะกลับแล้วรัฐบาล
ตาเนี่ยนี่เปิดตาแล้วไม่รู้ ยอยอ อันนี้กระเจิงนี่กระเจิงชอบเลย
ไปเนี่ย ไป
แล้วมวยกระเจิง
ไม่ได้ไปไอ้นี่ไม่ได้ไป
นี่ก็ไป
ไม่ต้องมาเสือกเรื่องชาวบ้านนะ กูไม่ได้ไป พ่อคนนี้ก็ไป
อ๋อนี่เขาเป็นคนค้าครับผม
หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย อะไร เสียงใครมาแลบแลบ เสียงใครมาแหลมสุด ไหนลองสิ
ว่าคนแรก
เพื่อแทนแมนครับ
เอาใหม่นะ หักกิ่งโพ เอามาทำพาย เฮ้ย เดี๋ยวกลับวัดจะคุยกันหน่อยนะ มันต้องซ้อมต้องซักกันเนี่ยเวลาออกงานอายเขาไหม มาลองสิเอาใหม่ดิ
ตายซะมั้ง
คนละเสียง เกลียดกูไปไม่ไหวอ่ะ แทนแมน
แทนแมนครับ
โอ้แทนเหม็นด้วย เดี๋ยวนโมคอยจับตาดูนะลูก
ได้เลยครับ
อ่ะ หักกิ่งพัว
โอ้
ยอดเลยมาก
กลัวหลวงตาตาย เป็นไร
แอบลูก
หักกิ่งพัว เอามาทำไม เดียวไว้ เอาไม่ยายเขามาแทน เข้าเถิดกิ่งพัว เอามาทำไม เสียวว่า เอาไม่ยายเขามาแทน หักกิ่งพัว เอามาทำไม เดียว ไม่ยายเข้ามาแทน อายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
พอถึงช่วงนี้ หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง